มาพี่น้อง เจ๊านี้มีกับข้าวมานำเสนอ <laughs> วันนี้เป็นสายเขียวนะครับ <laughs> ของที่สวน E-FARM เรานะฮะ E-FARM ของเราเก็บมาแล้วก็แกงกันสดๆ เลยนะครับ ชะอม หรือว่าทางเหนือเขาเรียกผักหละ ผักหละนะครับ ไม่ต้องใส่อะไรมากมายนะฮะ ตำพริกกระเทียมหอมใส่เข้าไปนะ ที่สำคัญอย่าลืมปลาร้าก็แล้วกัน เหมาะ <laughs> และนี่ก็คือ ปี ปลี แกงปลีแบบทางเหนือ คนเหนือเปิ้นฮ้องแกงปีหาย <laughs> นะ แกงใส่ปลาร้า ใส่ชะอมนิดๆ นี่ แล้วก็ผักใบชะพลูนิดหน่อยนะฮะ สะใจอร่อยเลยทีเดียวนะครับ วันนี้สองผักนะครับ แกงปีกับแกงผักหละ มา <laughs> ที่ E-FARM LAMPHUN ฮากเลือด เน้อเข้าไป หวาน เหมาะขนาด หวานโดยไม่ต้องใส่เนื้อ เพื่อสุขภาพ สุขภาพกระเป๋า กระเป๋าแห้ง <laughs> ซดน้ำสักหน่อย แกงผักหละ ชะอมยอดสวยๆ เลย เก็บมาแล้วก็แกงเลย ตั้งหม้อรอไว้เลยนะครับ เก็บผักเซียงดาใส่เข้าไปนิดหน่อย เก็บยอดผักหละมา หรือว่าผักชะอมมา เสร็จแล้วก็ล้าง โยนเข้าไปในน้ำร้อน เติมน้ำปลาร้าเข้าไป อื้อหือ มันหวานอร่อย ข้าวเหนียวร้อนๆ เน้อแกงปีไป เหมาะ ที่ E-FARM LAMPHUN มา <laughs> ฮากเลือด สุดยอด
วัยรุ่นติ๊กต็อกยาวไปยาวไป เจับ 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 คนโสดอยู่ไหนยาวไป
Will find you no matter You go, oh, oh.